ชั้น ทุกๆชั้นที่ท่านได้สอนกันนะ ก็มีมหา เจริญ ชุตินทโรท่านได้เป็น หัวหน้าฝ่ายอภิธรรม นะ ได้ดูแลในส่วนนี้ ผมเองในฐานะเป็นเจ้าสำนักก็ต้องขอขอบพระคุณท่าน ที่ได้ มีความเข้มแข็ง เอาใจใส่ ดูแล ในส่วนของการเรียนการสอนเป็นอย่างดียิ่งนะ แล้วก็ขออนุโมทนากับนักศึกษาทุกๆคน ทุกๆรูปนะที่ได้ เรียนพระอภิธรรม ที่ได้ศึกษาพระอภิธรรม ที่ได้กล่าวขออนุโมทนาอย่างนี้ก็เนื่องจากว่า ชีวิตของเรานั้น เกิดมา มีรูปมีนาม มีกรรมเป็นเครื่องปรุงแต่ง ให้เป็นคนหรือเป็นสัตว์โลกที่อยู่ในปัจจุบัน และโดยเฉพาะในการเรียนพระอภิธรรมนั้นเป็นการเรียน ในชีวิตวัฒนาหรือในชีวิตการศึกษาวิทยา ในเรื่องของเรียนรู้เรื่องจิต เรื่องรูปเรื่องนาม เรื่องภายใน ตัวของเรา เมื่อเรา ได้เรียนได้รู้ สภาพความเป็นจริงแห่งรูปนาม ในกายเราในกายผู้อื่นอย่างนี้แล้ว ก็จะให้การเกิดดับแห่ง จิตของเราไม่ว่าจะ อยู่ในภพไหนๆเราก็จะอยู่ในความไม่ประมาท นะอยู่ในความไม่ประมาทเห็นว่า ธรรมทั้งหลายทั้งปวงนั้นมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะ เราจะไม่ติดเราจะไม่หลงโลกนะ เราจะไม่ติดกับ โลกธรรมทั้งหลายในเรื่องลาภยศสุขสรรเสริญ นะจะพึงพอใจ ในการที่เราได้เกิดมาแล้วสร้างบารมี สร้างคุณงามความดี เพื่อสืบต่อแห่ง ชีวิตให้ก้าวไปสู่